สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเรื่องการเคลื่อนที่ของดาวเสาร์ในช่วงปี 2568 ถึง 2569 ค่ะ มีข้อมูลบอกว่าส่งผลกระทบโดยตรงเลยนะ กับผู้ที่เกิดราศีกันย์หรือว่ามีลัคนาราศีกันย์ เราจะมาเจาะลึกกันดูนะคะว่าช่วงเวลาสำคัญสำคัญที่ดาวเสาร์ย้ายตำแหน่งเนี่ยมันมีความหมายยังไงบ้าง
ครับ การย้ายของดาวเสาร์รอบนี้เนี่ยน่าจับตามองมากครับ โดยเฉพาะกับชาวราศีกันย์อย่างที่บอกเลย เพราะว่าเป็นการโคจรเข้าสู่ภพปัตตนิ ซึ่งก็คือเรือนที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ หุ้นส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการโคจรถอยหลังเข้าภพอริ หรือเรือนอุปสรรค ก่อนจะเดินหน้ากลับไปที่ภพปัตตนิอีกครั้ง
อ๋อ ค่ะ
ผลกระทบมันก็จะสลับไปมาระหว่างสองเรื่องนี้แหละครับ
น่าสนใจจังค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ช่วงแรกเลยไหมคะ ดาวเสาร์จะเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพปัตตนิของชาวกัน ตั้งแต่ 19 พฤษภาคม ถึง 23 สิงหาคม 2568 แล้วก็จะกลับมาอีกทีหลัง 13 กุมภาพันธ์ 2569 ข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยชี้ว่าช่วงนี้ความรับผิดชอบเรื่องหุ้นส่วน หรือสัญญาต่างๆ จะหนักขึ้น อาจจะต้องทำงานร่วมกับคนอื่นแบบใกล้ชิดกว่าเดิม มันเป็นความท้าทายแบบไหนคะ
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องความรับผิดชอบนี่สำคัญเลยครับ เพราะภพปัตตนิคือเรื่องของความสัมพันธ์ใกล้ชิดทุกรูปแบบเลย พอเจอดาวเสาร์ซึ่งเป็นตัวแทนของภาระ การทดสอบความอดทน ก็เหมือนเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์เหล่านั้นทั้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวหรือสัญญากับคู่ค้า จะถูกทดสอบความแข็งแกร่ง
อืม
ชาวราศีกันย์อาจจะต้องแบกรับภาระมากขึ้น หรืออาจจะต้องใช้ความอดทนสูงมากๆครับ ในการประคับประคองสถานการณ์ต่าง
แล้วเรื่องการเงินล่ะคะ มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างในช่วงนี้ ดูเหมือนข้อมูลจะเชื่อมโยงกับข้อตกลง หรือผลประโยชน์จากการร่วมทุนต่างๆนะคะ
ๆ ใช่ครับ โอกาสทางการเงินอาจจะผูกอยู่กับการร่วมมือหรือสัญญาต่างๆ ครับผม แต่ก็ต้องดูรายละเอียดข้อตกลงให้รอบคอบมากๆนะครับ เพราะดาวเสาร์เนี่ยมักจะมาพร้อมกับเงื่อนไขหรือความล่าช้าอยู่เสมอ
ค่ะ
อีกอย่างที่น่าพิจารณาคือ ความเครียดจากความสัมพันธ์ช่วงนี้ครับ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้โดยตรงเลย ต้องพยายามหาจุดสมดุลให้ดีๆ ครับผม
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอถึงช่วง 23 สิงหาคม 2568 ดาวเสาร์จะโคจรพักรัก หรือว่าถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีกุมภาซึ่งเป็นภพอริของชาวกัน จะอยู่ตรงนั้นไปจนถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 เลย ที่สำคัญคือมีดาวราหูรออยู่ในภพอริด้วย การที่ดาวแห่งอุปสรรคมาเจอกับดาวราหูในเรือนเนี้ย มันจะส่งผลยังไงบ้างคะเนี่ย
ครับ เป็นช่วงที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยครับ ภพอริหมายถึงอุปสรรค ปัญหาหนี้สิน แล้วก็สุขภาพด้วย การที่ดาวเสาร์ซึ่งแทนความเครียด ภาระ ถอยมาเจอราหูในภพนี้ อาจจะหมายถึงปัญหาที่ซับซ้อนขึ้น มีเรื่องไม่คาดฝัน หรือเจอการแข่งขันที่สูงขึ้น
โห
อาจจะมีความขัดแย้งที่ต้องเข้าไปแก้ไข ต้องใช้ความอดทน สติปัญญาแล้วก็การวางแผนที่รอบคอบมากๆเลยครับ ในการรับมือ
ฟังดูต้องใช้พลังงานเยอะเลยนะคะ แล้วเรื่องเงินเงินทองทองล่ะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนจะมีแนวโน้มค่าใช้จ่ายเพื่อแก้ปัญหา หรืออาจจะเจอเรื่องหนี้สิน
อืม มีความเป็นไปได้ครับ อาจจะต้องเสียเงินไปกับการจัดการปัญหาเก่าๆ หรือมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา โชคลาภจากการเสี่ยงโชคอาจจะไม่ค่อยเด่นนักนะครับ ช่วงนี้ ควรเน้นการทำงานหนัก จัดการภาระหนี้สิน แล้วก็ระวังเรื่องการถูกเอาเปรียบด้วย
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดเลยคือสุขภาพครับ เพราะภพอริเนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงกับความเจ็บป่วย พอมีทั้งเสาร์และราหูกระทบ ยิ่งต้องใส่ใจดูแลสุขภาพกายและใจเป็นพิเศษเลย อย่าปล่อยให้ความเครียดสะสมนะครับ
ในข้อมูลที่เราได้มามีพูดถึงเรื่องอัญมณีด้วยนิดหน่อยนะคะ เผื่อเป็นแนวทางเสริมกำลังใจอย่างเช่น ไพลลึงที่เชื่อว่าช่วยเสริมความมั่นคงอดทน หรือนิลที่ช่วยเรื่องความเข้มแข็งป้องกัน แล้วก็มรกตที่เป็นอัญมณีประจำราศีกันอยู่แล้ว ช่วยเสริมเรื่องสติปัญญาการสื่อสารประมาณนี้ค่ะ
ครับ ก็เป็นเกร็ดเสริมได้ครับ แต่ต้องย้ำเสมอนะครับว่านี่เป็นภาพรวมตามหลักโหราศาสตร์เท่านั้น ดวงของแต่ละคนจริง ๆ มีรายละเอียดซับซ้อนกว่านั้นมาก ต้องพิจารณาดาวอื่นๆประกอบเสมอ ส่วนเรื่องอัญมณีก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วแต่ความสบายใจ
ค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมช่วงปี 2568 ถึง 2569 สำหรับชาวราศีกันย์ ก็คือเป็นการสลับฉากไปมาระหว่างช่วงที่ต้องโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ หุ้นส่วน สัญญาต่างๆ กับอีกช่วงที่ต้องเผชิญหน้า แล้วก็แก้ปัญหาอุปสรรค หรืออาจจะรวมถึงเรื่องสุขภาพด้วย อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นช่วงเวลาที่เรียกร้องความอดทน ความรับผิดชอบ การวางแผนที่สุขุมรอบคอบ และก็ความสามารถในการปรับตัวจากชาวราศีกันอย่างมากเลยทีเดียวครับ
น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า เมื่อต้องเจอทั้งบททดสอบความสัมพันธ์ที่อาจจะหนักหน่วง แล้วก็ต้องเข้าไปแก้ปัญหาใหญ่ ๆ แบบนี้ ชาวราศีกันจะสามารถพลิกสถานการณ์ ใช้ช่วงเวลานี้สร้างรากฐานที่มั่นคง แล้วก็แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในด้านไหนของชีวิตได้บ้าง เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปใคร่ครวญต่อจริง ๆ ค่ะ